ใช่ ใช่ใช่สวัสดีครับ ผม TheSpiritofMimic นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาล่าผีกับคนไทยนะ เต็มเซิร์ฟเลยเนี่ย นี่คนไทยอ่ะ บางคนมาพิมพ์อังกฤษนะ เนี่ยเปิดไมค์กันด้วยนะทุกคน โอเค โอเค ทุกคนมันเอาธูปไปแล้วนะ งั้นผมไม่ใช้ธูปดีกว่า เดี๋ยวผมใช้เป็น ใช้เป็น parabolic แล้วก็อะไรนะ quest นี้มี stun ผีนะ แล้วก็มี ghost event แล้วก็ถ่ายรูปผี ง่ายๆเลย โห โรงเรียนนี้ต้อง speedrun นะ เฮ้ย ล่าเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะทุกคน เจอคนบ้า จริง โอ้โห เดี๋ยวต้องไปเช็คเช็คห้องผีด้วย เฮ้ยเฮ้ยผีผีผี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดินช้านะ เดินช้านะ ตัดเลย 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 เฮ้ย เดินช้านะ เดี๋ยวเว้น Revenant กับ สไตล์กอยไว้ก่อน ผีอยู่ชั้นบน ผีอยู่ชั้นบน หุ้ยรีบๆหยุดล่าดีจะเข้าไป เออ เก่งเก่งเนี่ยต้องเชื่อฟังพ่อแม่แบบเนี้ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันเป็นผีวิ่งช้า มันเป็นผีวิ่งไม่เร็วเว้ย มันวิ่งช้า ช่วงต้นอะ อาจจะเป็น Revenant นะ เฮ้ย ตรงนี้เหรอ เฮ้ย ไวเกิน สวยสวยสวย โอ้โห ไม่เราต้องเช็คก่อน เราต้องเช็คที่ speed ด้วย เฮ้ย แล้วจะ loop ตรงไหน จะซ่อนตรงไหนอะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าเมื่อกี้กระพริบอะดูไม่ทันว่ากระพริบแบบปกติไหมกระพริบช้าหรือกระพริบเร็วแค่นั้นแหละ แต่ว่าเดินช้านะ อาจจะเป็นสไตล์กอยก็ได้ ถ้าไม่สไตล์กอยก็ อาจ ทุกคนเราเจอควายคลอดลูกนะครับ โอ้โห จะหลุด เจอควายคลอดลูก ผีอยู่ในห้องสมุด ใช่ใช่ใช่ผีอยู่ ไม่มีหลักฐาน ก็เดา <laughs> ไม่เดาก็ดู มีสามดอนนะครับ เดา ไปดูกุ้งเต้น ไปดูกุ้งเต้นวะ ดี ดีเลย อุ้ยล่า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  เดี๋ยวดู speed ก่อนขอเช็ค speed ก่อนถ้าผีมันพุ่งมาเดี๋ยวจะเอาตายมีคนตายเรียบร้อยแตกหนึ่ง สวยแตกหนึ่ง ไอ้ควายไอ้ <laughs> โอเครู้เรื่อง Revenant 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 <laughs> โอ้พุ่งเลยเฮ้ยมันพุ่งว่ะ Revenant Revenant เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่เหรอ Are you sure? Are you sure? อ่ะแล้วไม่แต่เมื่อกี้เขา stun ไปแล้วมันวิ่งช้าจริงๆ Revenant ร้อยนั่นไงเรียบร้อยร้อยร้อยเลยร้อยร้อยก็คือ Revenant อ่ะ ก็มาช่วย โดนโดนโดน โดน อยู่นี่อยู่นี่ มาช่วยหน่อย เอ้ยมาช่วยดูผีหน่อย เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเขาถ่ายยังCursed Object ถ่ายแล้วโอเคสวย เฮ้ยมันหาย เดี๋ยว โอเค ไหนมันอยู่ไหนมันมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย Revenant สวยสวย เรียบร้อย Revenant ใช่ใช่ใช่ เจอผีตัวตึงด้วย เกือบตายอะเมื่อกี้ <laughs> สับรัวๆเลยเมื่อกี้สับหลอกซ้ายขวาซ้ายขวาเลยอะ ผีสับหลอกเก่งจัดอะ เฮ้ยลืมไปมี night vision เดี๋ยวแป๊บนึง ไปนอนในโรงก่อนไปนอนในโรงก่อนถ้าไม่อยากกลับบ้าน เรียบร้อย กูจอบ ถ่ายหนึ่ง เดี๋ยวต้องเช็คด้วยว่ามันล่าไหมอ่ะอันตรายมากไอตัวเนี้ยตัวตึงก็จริงแต่ว่าถ้าเจอทูบสวนน่ะแล้วเราแอบอะรอดโอ้โหเดซิเบลขึ้นร้อยอะ ต้องจูแล้วทุกคน ต้องจูแล้ว ผีที่อันตรายที่สุด เฮ้ย ผีลงมาเหรอ แป๊บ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  ผีลงมาไหมอ่ะ ถ้าลงมาจบเลยนะ ดูให้หน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนแล้ว ไอ้ฟังเสียงให้หน่อย โอ้ยเบาๆหน่อยไม่ได้ยิน จะฟังเสียง ฟังให้หน่อยฟังให้หน่อย
เอ้ยมันขึ้นบันไดเหรอ
ไอ
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมันได้แล้ว
โคตรปวดหัว เล่นเกมเปิดไมค์ทีไรคือปวดหัวทุกทีเลยเว้ย โอ้โห โอเค หยุดล่าแล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
สวย ไป
ของฟรี เออเราเล่นเราเล่นเราเล่น
เฮ้ย กดออกไวจังวะ โอ้โห <laughs> ไหนดูหน่อย7 นาทีเปล่า น่าจะ7 นาทีอะ มั้ง ไวที่สุดมั้ง
กีบีดิ
เฮ้ย ออก เนี่ยมันออกแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย700
เฮ้ย6 นาทีสวยสวยสวย โอ้ย quest ชิวๆอ่ะ บอกเลย